ประวัติชินฮยอนบิน ชินฮยอนบิน เป็นนักแสดงชาวเกาหลีใต้ เกิดเมื่อวันที่ สิบ เมษายน ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก หรือตรงกับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เธอมีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร จบการศึกษาจาก Korea National University of Art เริ่มแสดงภาพยนตร์ครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เรื่อง He is on Duty หลังจากนั้นก็มีผลงานภาพยนตร์และผลงานละครมาอย่างต่อเนื่อง ผลงานภาพยนตร์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เรื่อง โอโมชี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เรื่อง มอลลิซอนเนกา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรื่อง The Lost Choice ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เรื่อง Confidential Assignment และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เรื่อง Seven Years of Night Sunset in My Hometown และเป็นนักแสดงรับเชิญในเรื่อง Take Point ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เรื่อง Cheer Up Mister Lee ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่อง The Closet และเรื่อง Bridge Calling at Straw และยังมีผลงานซีรีส์อีกหลายเรื่องเลย เริ่มจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เรื่องจอมดาบคู่บัลลังก์ และกิมจิแฟมิลี่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เรื่อง Family Portrait ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องมินิ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เรื่องมาดามแอนทรอน The Love Therapist ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เรื่อง Queens of Mystery Argon และเป็นนักแสดงรับเชิญเรื่อง Rain or Shine ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีผลงานซีรีส์เรื่อง Mistress ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เรื่อง Confession ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่อง Hospital Playlist เรื่องนี้เธอแสดงเป็นคุณหมอจางคยออุน เป็นคุณหมอที่จิตใจดี น่ารักมากค่ะ และเรื่อง Hospital Playlist ก็มีซีซั่นสองออกมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็มีผลงานซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง Reflection of You เรื่องนี้น่าติดตามมากเลยค่ะ นอกจากนี้เธอยังเคยแสดงละครเวทีด้วยนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เรื่อง Turn Back and Live นอกจากนี้เธอก็ยังมีผลงานมิวสิกวิดีโอ ผลงานโฆษณาผลิตภัณฑ์ต่างๆอีกมากมายเลยค่ะ ชินฮยอนบินยังเคยได้รับรางวัลแพ็กซังอาร์ตอวอร์ดในสาขานักแสดงหน้าใหม่จากผลงานเรื่อง He is on Duty ด้วย และได้รับรางวัล สองพันสิบเอ็ด เอส บี เอส Drama Award สาขา New Star Award จากผลงานซีรีส์เรื่องจอมดาบคู่บัลลังก์ ถือได้ว่าชินฮยอนบินเป็นนักแสดงคุณภาพคนหนึ่งเลยทีเดียว รอติดตามผลงานของเธอในทุกๆเรื่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ